กราบทักทายสบายดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุผู้สุคนนะครับเด้อ มื้อนี้ก็ มาเปิดกุ้งครับมื้อนี้ หลังจากที่เราตกปูไปแล้ว เราก็มาระบายน้ำเก่าออกเอาน้ำใหม่มาแทนมื้ออื่นนะครับเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นสิบห้าค่ำน้ำสิเกิด ทะเลนี่น้ำสิเกิดทุกสิบห้ามื้อครับน้ำเกิดก็คือน้ำหนุนนั่นแหละครับ มื้อนี้เขาก็สิมาเอาน้ำเก่าออก ตอนนี้เขาก็ได้เปิดออกไปแล้วครับพี่น้อง ตอนลงอวนกับบ่ได้ให้เบิ่งนะนี่ครับ ตอนนี้ก็ได้เปิด เปิดประตูขึ้นไปแล้วครับ น้ำก็ไหลออกทะเลแล้วนี่มื้อนี้ เดี๋ยวเขาสิมาว่ากันครับว่าสิมีหยังออกมาให้เขาแน่ สิได้กุ้งกินแช่น้ำปลาอ่ากุ้งแช่น้ำปลาว่ามื้อนี้ หรือสิได้กินแต่น้ำปลาซื่อๆติดตามกันครับ อ่ามามาพี่น้องมาเบิ่งกัน พอได้กินพอได้กิน อุญุอัญญะบันทึงสินบ่กันนี่ กุ้งหอยปูปลา แมงดาใช้ชั่ว <laughs> ครบ ครับแมงดา ตัวผู้เกาะตัวแม่ เขาเรียกเอิ้นว่าแมงดาหรือชายชั่วเขา ไปตั้งชื่อให้ชายชั่ว มีทูแนว ออกคอดหอย หอยนางรม อันนี้เขาเอิ้นปลาตะกับนะครับเด้อ เห็นลายงามๆจังซี่อย่าได้ ให้ปักเลยเนี่ย เนี่ยแผงหลัง แผงคางใต้ท้องปักได้ทุกส่วน ปวดให้ก็ปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อ เห็นเขียนงามๆจังซี่ เขาเอิ้นปลาตะกับ โยนทิ่มเลยตัวนี้เดี๋ยวปักมือ พอได้พอได้พี่น้อง ได้กินเยอะ ได้แช่น้ำปลาอยู่ ดองใส่ส้มตำนะ คือคือ มื้อนี้บ่มีกุ้งกุลามื้อนี้มีแต่กุ้งขาว กุ้งแชบ้วย สดสดพี่น้อง เต้นดงดง ดอง ใส่ส้มตำ มาเด้อมาเด้อพยากมาซอยเลือก สิให้ออกจากโล <laughs> เฮ้ยเหมียว พี่น้องเหมียว เหมียวญี่ปุ่นนี่เนี่ย <laughs> เป็นยังไงว่าแมวญี่ปุ่น กินแต่ปลาดิบ <laughs> กินปลาดิบได้เป็นแมวญี่ปุ่นแมวนอก เปิดกุ้งออกมาเลย เอาได้กินพี่น้อง มันตัวบ่ค่อยอยากไง หน้ามันเค็มเกิน เนี่ย โลร้อยกว่าบาท ซ้ำนิ้วมือ สำหรับนี่ก็คือปูไข่ได้พี่น้องเด้อ ปูไข่เนี่ย อ่าถ้าเขาบ่ใส่น้ำในกระมังเนี่ยสิหนีบกันพี่น้องเนี่ย ถ้าเขาใส่น้ำเราโง่เลยบ่หนีบกัน บอกง่ายปานหยัง นี่ก็คือปูครับ มือนี่ จักตัวเนี่ยสิบตัว นะครับปูไข่ ปูไข่สิออกประตูครับสิบ่ไข่เข้ากระชัง นี่แต่ตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย ปูไข่ต้องหุ่นใหญ่ๆครับบึกๆหุ่นคือรถถังนี่ขายง่าย ถ้าหุ่นคือจังพิตตี้พิตตี้นี่ก็โอ้ยขายยากโอ้ยใครอยากได้บ่คือคน อันนี้ก็คือกุ้งกุลาแล้วพี่น้องเด้อ อันซุ้มขาวๆนี่คือกุ้งแชบ้วย น้ำนี่ก็ยังพอใหญ่คือเก่าอยู่ น้ำมันเค็มโพดมันบ่ใหญ่พี่น้อง ฝนก็กำลังสิมา สงสัยสิได้หยุดก่อนพี่น้องเอ้ย ฟ้าเหลี่ยมฟ้าแลบ พึบพับพึบพับมาอีกแล้ว เปิดกุ้งย่ำอะไรแต่เป็นจังซี่ทุเทีย ยังไงก็ขอขอบคุณผู้ที่มารับชมนะครับเด้อ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ แชร์บ่ต้องก็ได้ บ่ต้องแชร์หรอก <laughs> สิแชร์ไปใครเบิ่งอีก มีกันแค่นี้แหละ นะครับ ซอยนี้กำลัง แช่น้ำปลาบ่ ส้มตำกุ้งสดเนาะ โอเคครับขอบคุณหลายๆ ที่มาติดตามรับชม คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับมื้อนี้ฝนมาแล้ว ขอบคุณครับ